อันพระคุณแม่นับคณา เกินกว่า อยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหา นาที พระคุณแม่นี้ มากเสียยิ่งกว่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะในสัปดาห์วันแม่แห่งชาติทางรายการคนต้นแบบมีเรื่องราวของแม่ดีเด่นที่ผ่านการคัดเลือกจากมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะซึ่งเป็นคุณสมบัติจากการส่งเข้ามาของประชาชนและหน่วยงานภาครัฐจากทั่วประเทศและเข้ารับประทานรางวัลจากพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศได้แก่รางวัลแม่สู้ชีวิตแม่ร้อยปีและแม่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ เริ่มจากแม่สู้ชีวิตกันก่อนค่ะซึ่งเป็นแม่ที่อุทิศชีวิตเพื่อเลี้ยงดูโอบอุ้มลูกไม่ว่าลูกนั้นจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือแม้ว่าลูกนั้นจะต้องเป็นคนพิการแต่แม่คนนี้ก็พร้อมที่จะมอบความรักและเลี้ยงดูให้เขามีชีวิตอยู่ได้ในสังคมค่ะ
อันพระคุณแม่นับคณา เกินกว่า
แม่อุไรเชื้อปลูกคงอายุ สี่สิบแปด ปีต้องอดทนเลี้ยงดูลูกซึ่งกลายเป็นคนพิการเพราะถูกยิงผิดตัวกระสุนปืนเข้ากระดูกซี่โครงกลางหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ความหวังของแม่ต้องพังทลายแต่วันนี้แม่อุไรสามารถฟันฝ่าอุปสรรคจนทุกคนในครอบครัวแข็งแกร่ง เกิดอะไรขึ้นคะกับกับลูก
มันเหมือนฟ้าฟาดอะค่ะ ซึ่งในชีวิตเราไม่เคยคิดว่ามันจะมาเจอกับครอบครัวเรา ซึ่งเราเคยเห็นแต่คนอื่นนะคะ
อืม
มาเจอกับตัวเองมันเหมือนสายฟ้าฟาดเปรี้ยงกลางใจ
ค่ะ อืม
มันเจ็บปวดมาก แต่ช่วงนั้นที่แม่คิดว่าถ้าเรามัว
ค่ะ
มัวคิดว่าเราทำอะไรไม่ได้เลยช่วงนั้น ใครจะมาดูแลลูกเรา
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าพ่อเขาที่รู้ว่าลูกโดนตรงนี้ปุ๊บพ่อไม่มีแรงเลยอะค่ะ
ค่ะ
พี่ก็คิดว่าเราล่ะจะต้องดูแลครอบครัวแล้วล่ะตอนนี้
อืม
คือสติของพี่ช่วงนั้นพี่นึกถึงคำสอนของพุทธศาสนาว่ามีสติ สติอยู่ ความคิดก็มา
อืม
ช่วงนั้นพี่ใช้สติทันทีค่ะ พอทราบข่าวจากทางโรงพยาบาลว่าลูกชายพี่ถูกยิง
อืม ค่ะ
ค่ะ แต่
โดนลูกหลงด้วยยิงผิดตัว
ค่ะ ค่ะลูกหลงค่ะกลางหลัง
ค่ะ ลูกหลงเลย
ค่ะกลางหลังเลย
ซึ่งลูกก็เป็นความหวังของเราอยู่แล้วลูกคนนี้
ใช่ค่ะลูกเพิ่งจบได้มห้ามห้าแล้วทำงานอยู่โรงงานบาโก้
อืม ค่ะ
รับเงินวิกแรกลูกก็ถูกยิงเลย
ค่ะ
แต่ลูกมีความหวังให้แม่ว่าลูกจะเก็บเงินไว้ส่งมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันเพื่อไปโรงเรียนแล้วก็เพื่อเอาไว้บวช
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อือฮึ
เขาขยันค่ะ
ค่ะทุกอย่างก็คือเปลี่ยนไปเลยชีวิตเปลี่ยนหมดเลยความหวังก็เปลี่ยนไป
เปลี่ยน เปลี่ยนเลย
อือฮึแล้วคุณแม่ต้องทำยังไงดูแลเขาตลอดด้วยตัวเอง
แม่ต้องดูแลด้วยตัวเองมาตลอดนะให้กำลังใจลูกมาตลอด
ค่ะ อืม
เพราะว่าตั้งแต่เลี้ยงเขามาไม่เคยให้อยู่กับใครเลยแล้วก็ปลูกฝังลูกให้เป็นเด็กดี
ค่ะ ค่ะ
ลูกขยันทำงานลูกขยันเรียน
ค่ะ
เป็นที่พึ่งมาตั้งแต่ได้เข้ามาเป็นที่พึ่งอยู่กับแม่เพราะพ่อต้องไปทำงานต่างจังหวัดเขาน่ะคือหัวใจของแม่เลย
อืม ค่ะ อืม
บางครั้งลูกคิดท้อลูกอยากฆ่าตัวตาย
ค่ะ
ก็ต้องปลอบลูกว่า หนูคือชีวิตของแม่นะแล้วหนูแม่กว่าจะได้หนูมาเนี่ยเกิดจากความรักของพ่อนะคะ
ค่ะ
เกิดปฏิสนธินะกว่าจะได้หนูมาแล้วหนูจะมาตายจากแม่ไปนะแม่ทนไม่ได้หัวใจแม่จะสลายแม่รักลูกนะก็กอดเขาเขาก็กอดเราแน่น
อืม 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 อือฮึ
เขาก็รู้ว่าเรารักเขาสุดๆเราก็รักเขาสุดๆนะคะแต่ว่า มันคงจะมีวิบากกรรมชีวิต
อืม
ถึงได้เกิดถ้าเกิดมาตั้งแต่กำเนิดเราก็จะไม่ท้อ นี่มาเกิดตอนนี้สงสารลูกใจจะขาด
ค่ะกี่ปีแล้วคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสิบปี
สิบปีค่ะ ค่ะปีนี้ก็ปีที่สิบเอ็ด
ค่ะ ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่คะแม่
ยี่สิบเจ็ดแล้วค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ก็คือเดินไปไหนไม่ได้แม่ต้องดูแลทั้งหมดเลย
ท่อนล่างอ่อนแรงแต่ลิ้นปี่เลยอะ
อืม
ประตูใหญ่มาก
สามารถพูดได้ไหมคะ
พูดได้ค่ะสองแขนทำงานได้ไปเรียน
อืม
ต่อจบม หก แล้ว
ค่ะ
ซึ่งคุณแม่แหละสมัครเรียนกศนแล้วไปเรียนกับน้องด้วย
โอ้โห ทุ่มเทเพื่อลูกมาก
ค่ะ ค่ะ
คือไปเรียนด้วยกันเลย
ค่ะเข็นเขาไปโรงเรียนด้วยกัน
อือฮึ
พอโรงเรียนกศนมาเปิดที่วัด
ค่ะ
แม่ หนูอยากเรียนให้จบม หก ไปลูกไปสมัครกันแล้วแม่ก็จะไปเรียนกับหนู
ค่ะ
ก็เลยเข็นกันไปค่ะเข็นกันไปเรียนกศนจนจบ
อืม เรียกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงคือจะดูลูกลูกไม่ห่างเลย
ค่ะใช่ ค่ะ
อืม
ช่วงที่แม่ขายอาหารตามสั่งก็จะจันทร์ถึงศุกร์เสาร์นี่จะหยุดเพื่อไปเรียนกศนกัน
ค่ะ
ค่ะ
โชคดีที่ว่าน้องเนี่ยมีทั้งคุณพ่อและคุณแม่ที่ที่เป็นครอบครัวอบอุ่น
ค่ะ ค่ะ
เห็นบอกว่าพยายามทุกทางที่จะพาลูกไปรักษาเหมือนกัน
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ บางครั้งเนี่ยมีเงินอยู่ไม่เท่าไหร่เอง
ใช่ เจ็ดบาท
มีเงินเหลืออยู่เจ็ดบาท ทำไม
ก็
มัน
ช่วงที่เรารักษาเขามันเป็นโรงพยาบาลเอกชนก่อนเลยนะคะทั้งวันตั้งสามพันกว่าบาทเงินที่พอเก็บได้บ้างอะไรบ้างมันก็หมดไป
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้ววันที่ขนลูกกลับไปอยู่อุตรดิตถ์ไปจากชลบุรีก็เหลือตังค์แค่นั้นค่ะจ่ายค่าเหมารถเรียบร้อยแล้วเหลือเจ็ดบาท
ค่ะ อือฮึ
ทุกข์ทรมานแต่เรา
ให้กำลังใจตัวเองยังไงคะคุณแม่
ก็ถ้าเราถ้าเราไม่เดินไปข้างหน้า ถ้าเราไม่สู้ชีวิตใครจะมาดูแลครอบครัวเราณขณะนี้
อืม
นะคะ
ค่ะ
พี่คิดว่าการที่เรามีสติ แล้วมีความคิดเกิดขึ้นมาเนี่ย มันเกิดจากครอบครัว
อือฮึ
ถ้าลำพังตัวเองอาจจะสิ้นชีวิตไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะอันนี้มีมีลูกแล้วมีครอบครัวให้กำลังใจโดยเฉพาะลูกคนที่พิการ ค่ะเพราะน้องเพราะน้องบอกว่าชีวิตเป็นของเรานะแม่
ค่ะ
ถึงยังไงเราก็กำหนดตัวเราเองถึงจะพิการเราก็กำหนดตัวเราเองได้
อืม
ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่
รางวัลแม่ร้อยปีเป็นรางวัลเพื่อประกาศเกียรติคุณให้กับแม่ที่มีอายุยืนยาวถึงห้าแผ่นดินค่ะซึ่งถือเป็นข้อมูลสำคัญทางประชากรศาสตร์เกี่ยวกับการใช้ชีวิตและเพื่อเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตต่อไปให้กับคนรุ่นหลังค่ะ คุณยายย้วนรอดอุไรอายุร้อยหนึ่งปีเป็นหนึ่งในแม่ทั้งหมดห้าคนที่มหาวิทยาลัยมหิดลคัดเลือกให้รับรางวัลแม่ร้อยปีเพราะมีสุขภาพแข็งแรงสามารถเดินและทำกิจกรรมต่างๆด้วยตัวเองและมักสอนลูกๆทั้งสิบสองคนอยู่เสมอให้ขยันทำมาหากินและซื่อสัตย์ อายุอายุหนึ่งร้อยปีทำไมถึงอายุยืนคะใช้ชีวิตยังไงคะคุณยาย
ชีวิตอะกินข้าวก็พอ
กินข้าวก็พอ <laughs> กินข้าวกินข้าวกับอะไรคะคุณยาย
ปู
ปู
อ่า หอย
หอยปู ผักกินไหมคะ
เคี้ยวไม่ออก
เคี้ยวไม่ออกตอนนี้เคี้ยวไม่ออกแต่ว่าแต่ก่อนนี้ก็คือเราก็จะกินพวกอาหารพื้นบ้าน
อ่า อ่า
ค่ะ เคล็ดลับที่ทำให้คุณยายเนี่ยดูแล้วเป็นคนอารมณ์ดี เป็นคนอารมณ์ดีอยู่ตลอด
ไม่ไม่เคยไม่รู้
ก็มีบ้างอารมณ์ไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยปกติใช่ไหมคะ
ก็อย่างเงี้ย
ก็เป็นอย่างนี้ของเราคุณยายมีลูกกี่คน
เนี่ย
คุณยายมีลูกกี่คนคะ
สิบสองเลยหก
สิบ สิบสองคน ตอนนี้เหลือหกคนวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ คุณยายแล้วก็ครอบครัวเนี่ยลูกๆทุกคนภาคภูมิใจก็คือการที่ได้รับรางวัลแม่ดีเด่นด้วยนะคะคุณยายเนี่ยมีวิธีการในการเลี้ยงดูลูกยังไงคะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย ลูกๆเรียบร้อยทุกคน
จ้ะ
ค่ะ
เขาก็แบบเลี้ยงดูมาเหมือนชาวบ้านธรรมดาจ้ะ
ค่ะ
ไม่ได้ว่ามีอะไรพิเศษเท่าไหร่แต่ว่าต้องค้าขาย
ค่ะ อือหือ
ต้องให้ลูกค้าขายทุกคน
ค่ะ
ค่ะทำงานแล้วก็ค้าขายแม่ก็จะออก
อืม
ตีหนึ่งก็ต้องออกไปเทียบปูแล้วก็ไปขายที่พนัสอะไรเงี้ย
ค่ะ ขายอะไรคะอาหารทะเล
จ้ะ เอาปูกับ
ขายปู
ปูต้ม
ขายปูต้ม
ค่ะปูแล้วก็ไปนึ่ง
ปูปูม้า
ปูม้า
อือหือ
ขายตลาดตลาดตลาดนัด
ตลาด
อ๋อ
ขายที่พนัส
นัด
นะประจำแล้วก็ลูกบางคนก็ออกไปทำงานกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็มีมีคนเล็กนี่แหละที่จะอยู่ อยู่กับเขาตลอด
ค่ะ ค่ะ
ค้าขายตลอดค่ะตามนัดทั่วไป
อืม อือหือ
นะขายพวกอาหารทะเลหอยมั่งกุ้งปูปลาหมึกขายทุกอย่าง
ซึ่งคุณยายเนี่ยขาย ขายปูขายหอยขายกุ้งปูปลาทุกอย่างเนี่ยเพื่อ
ของทะเล ค่ะ
ทุกอย่าง
เลี้ยงดูลูกตั้งแต่
ค่ะ
ตั้งแต่ลูกๆทุกคนเกิดมา
ห้า ทุกคนค่ะ
อือหือเลี้ยงลูก เยอะขนาดนี้เนี่ย หนักเลยนะคะคุณยาย
ไม่หนักครับ
ไม่หนักเลย มีวิธียังไงคะถึงทำให้ไม่หนักลูก
ไม่หนัก
ลูกไม่หนัก
ไม่หนัก
แม่หนัก
ๆอืม
แม่
แม่นะ <laughs> คือ
แม่หนักหน่อย
แม่หนัก
แม่หนักมากอือหือ
ไม่ ไม่ไปไม่ไป
ต้องช่วยกันช่วยกัน
นี่
อืม
ค้าขาย
แต่ว่าลูกๆทุกคนก็คือช่วยงานกันดีช่วย
ช่วยค่ะ
อยาก
ช่วย
ช่วยกัน
ตลอด
ช่วยคุณยายทำงานมาโดยตลอด
อ่าช่วยกันค้าขาย
อือฮะ
ผัดสับเวรกันมั่งคนไหนมีงานทำก็ไปทำ
อือฮึ
คนไหนถ้าไม่มีงานทำก็ต้องอยู่กับแม่
อือฮึ
ช่วยแม่ค้าขาย
ค่ะ ตอนนี้คุณคุณยายก็ไม่ต้องลำบากทำงานแล้วเพราะว่าลูกๆก็เติบโตมีอาชีพกันหมดแล้ว
ไม่ได้ทำอะไรแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ คุณยายภูมิใจไหมคะที่เราสามารถเลี้ยงลูกมาลูกแต่ละคนเนี่ยดีๆทั้งนั้นเลย
ดีแล้วกู
อืม
ไม่เงาไม่
ไม่งี่เง่า <laughs> ลูกๆดีทุกคนไม่มีใครงี่เง่าเลยอือฮะคุณยายสอนอะไรลูกๆคะเขาถึงได้เป็นคนดีเพราะว่าบางบางครั้งเนี่ยการสอนลูกให้เติบโตเป็นคนดีได้เนี่ยก็บางครั้งไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน อืมมีวิธีการยังไงคะตีไหมคะตีไหมคะ
วางขา เอาเนี่ย
ไม่ตี
นี่
ตีเหมือนกัน
ตีตีค่ะเป็นบางครั้งก่อนสมัยก่อนอ่ะ
ค่ะ
จะตีไม่ให้ดื้อไม่ให้ไม่ให้เที่ยว
ไม่ดูให้ไว้
ห้ามเที่ยวเด็ดขาดแต่ต้องทำ
ค่ะ
ไหนไปไหน
กิน
อือหือ
ไม่หายหายไม่ได้
อืม อือหือ
หายโดน
หายโดน คุณยายดุแน่เลย ดุไหมดุไหมคะเนี่ย
ดูไหม
อือหือ ลูกๆก็เลยอยู่ในโอวาท
ค่ะ
เพราะว่านอกจากดุแล้วเนี่ยคุณยายก็สอนด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะให้ทำมาหากิน
หลักๆที่ยึดก็คือเรื่องของการ
ให้ค้าขาย ค่ะทำกิน
ค้าขาย อือหือ
อ่าไม่ให้ไปลักขโมยใครเขา
ค่ะ
ไม่ให้ไม่ให้ไปทะเลาะกับชาวบ้าน
ค่ะ
ให้ค้าขายอย่างเดียวเลย
อือหือ
จะให้ลูกทำ
อืม
ตลอดเขาจะสอนมาแบบนี้
ให้ความสำคัญกับเรื่องของการเรียนหนังสือไหมคะ
ก็
คุณยาย
สมัยนั้นยังว่าแหละพ่อแม่ไม่ค่อยมีสตังค์
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียนมั่งไม่เรียนมั่ง
เรียนบ้างไม่เรียนบ้างแต่หลักๆค่ะ
ค่ะแต่ก็ จบกันป สี่ ค่ะ
แต่แต่หลักๆก็คือให้เป็นคนดีแล้วก็ขยันทำมาหากิน
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้คุณยายก็ไม่ต้องเหนื่อยอะไรแล้วเพราะลูกๆก็เติบโตกันหมดแล้ว
ไม่ได้ทำอะไร ค่ะ
สบาย
สบายแล้ว
สบาย
อยู่กับลูกคนไหนคะตอนนี้
เนี่ย
อยู่กับลูกคนเล็ก
ค่ะ แล้วก็พี่สาวอีกคนหนึ่ง
ค่ะก็ช่วยกันดูแล
ก็ช่วยกันดูแลอยู่
ซึ่งสุขภาพของคุณยายก็แข็งแรง
แข็งแรงดีค่ะช่วยเหลือตัวเองได้
ค่ะ ช่วยเหลือตัวเองได้
อาบน้ำกินข้าวได้แต่ว่าหาให้กินแล้วเขากินเอง
อือหือ ค่ะ
เขาจะทำของเขาเองกิจวัตรประจำวันทำเอง
อือหือ
เราก็ดูมั่งเป็นบางอย่าง
อือหือ
แต่ไปเปิดอะไรเราก็ต้องใส่
อือหือ
ช่วยเหลือ
อะไรของคุณแม่ที่ทำให้ ลูกๆทุกคนเนี่ยยึดเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตได้บ้างคะ
ไม่ไม่ไม่แอไม่ขี้เกียจ
ค่ะ
ขยัน
ค่ะ
ขยันเอาหนักเบาเอาสู้ทุกอย่าง
ค่ะ
ก็อยู่มาได้ทุกวัน
อืม อือฮึ
ค่ะ
เป็นคนดีซื่อสัตย์อือฮึ
ทำได้ทุกอย่างช่วยเหลือทุกอย่าง
อือฮึ
ใครทำอะไรเราก็ช่วยเขาเท่าที่เราจะช่วยได้
ค่ะ ตอนที่เอ่อมีคนบอกว่าคุณยายได้รับรางวัลเนี่ย คุณยายคิดไหมว่า ใครเนี่ยมาให้รางวัลฉันอะไรเงี้ยมีไหม
ไม่มี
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 เฉย
เฉยๆมากอือฮึไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะคุณยาย อือฮึ อืมแข็งแรงมากๆค่ะโอเคขอบคุณมากนะคะคุณยาย สวยไหมคะคุณยาย อืม
หอมยายหอม
หอมด้วย
ชอบ
แม่เปรียบดังเหมือนร่มใส ใบแก่ แค่เนื้อเสียนสักวัน
ในช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามแม่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตามแนวคิดสิ่งแวดล้อมที่ดีเริ่มต้นที่แม่กันค่ะ
ท่านจะ
ก็เด่นไปคนเดียวแล้วก็คนอื่นไม่ได้ทำด้วยเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเอ๊ะความร่วมมือของสังคมไม่มี
ค่ะ
การยั่งยืนความยั่งยืนอะไรต่างๆมันไม่มีหมายถึงว่าถ้าถ้าเราไม่อยู่วันหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีไม่ดึงความร่วมมือของสังคมไว้นะคะ
ค่ะ
ก็จะหายไปกับเรา
อย่าทิ้งให้แม่ได้แต่ง้อยเหงา มองหาลูกเต่าสักคนไม่มี อย่า
ซี พี เอฟ เป็นผู้ผลิตกุ้งทะเลรายแรกของไทยที่คิดค้นนวัตกรรมการจัดการฟาร์มเลี้ยงกุ้งแบบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยเทคโนโลยีโรงเรือนปิดต่างระดับ ซี พี เอฟ สามารถใช้พลังงานน้ำซึ่งเคลื่อนตัวจากที่สูงสู่ที่ต่ำกว่าช่วยย้ายกุ้งขาว ซี พี ที่โตได้ขนาดไปยังบ่อถัดไปและเลี้ยงต่อเนื่องพร้อมกันได้ถึงสามรุ่นเมื่อประกอบกับวิธีจัดการน้ำให้ปลอดจากโรคการบำบัดน้ำด้วยจุลินทรีย์ที่เป็นมิตรกับกุ้งและการหมุนเวียนน้ำอยู่เฉพาะภายในระบบเลี้ยงโดยไม่ปล่อยออกภายนอกฟาร์มกุ้งขาว ซี พี จึงเติบโตอย่างปลอดภัยโดยไม่มีพาหะนำสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรคปนเปื้อนเข้าไปในพื้นที่เลี้ยงและไม่ก่อผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริงผลิตภัณฑ์กุ้งสด ซี พี จึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าสดสะอาดปลอดสารและปลอดภัยอย่างแท้จริง
วันแม่แห่งชาติปีนี้นะครับผมขอเชิญชวนลูกๆทุกๆคนมาแสดงความรักต่อแม่และกราบแม่ด้วยผลิตภัณฑ์ดอกมะลิของสภาสังคมสงเคราะห์กันนะครับสำหรับผมตั้งใจจะซื้อจักรยานตกแต่งด้วยดอกมะลินี้นะครับไปกราบคุณแม่ครับ
สำหรับเช้านี้นะคะเลือกซื้อกระเช้าดอกมะลินะคะมอบให้คุณแม่ค่ะและอย่าลืมนะคะยังมีผลิตภัณฑ์น่ารักน่ารักจากดอกมะลิอีกมากมายเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถสั่งซื้อได้นะคะที่สภาสังคมสงเคราะห์สี่แยกตึกชัยถนนราชวิถีค่ะ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ประกอบ รักเจ้า
ค่ะผู้ที่ได้รับรางวัลอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือคุณแม่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะคุณแม่สุนีพรหลีจาจากจังหวัดเชียงรายค่ะสวัสดีค่ะ เรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชนนี้คุณแม่ถือเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญเลย
เป็นส่วนหนึ่งของชุมชน
เป็นส่วนหนึ่งของชุมชน
ค่ะเพราะว่าเราบอกว่าเราเป็นบทบาทสำคัญไม่ได้ว่า
ค่ะ
เพราะอ่าเราก็เป็น
จริงๆแล้วสำคัญหมด
สำคัญหมด
ทุกคน
ทุกคนนะคะ
อือฮึถือว่าจะต้องเป็นเรื่องของความร่วมมือกัน
ใช่ค่ะเพราะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยสังคมเราเนี่ยถ้าคนใดคนหนึ่งเด่นขึ้นมาเนี่ย
อืม ค่ะ
มัน ก็เด่นไปคนเดียวแล้วก็คนอื่นไม่ได้ทำด้วยเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเอ๊ะความร่วมมือของสังคมไม่มี
ค่ะ
การยั่งยืนความยั่งยืนอะไรต่างๆมันไม่มีเหมือนว่าถ้า
อืม
ถ้าเราไม่อยู่วันหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีไม่ดึงความร่วมมือของสังคมไว้นะคะ
ค่ะ
ก็จะหายไปกับเรา
ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องของการร่วมมือกันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ
เพราะฉะนั้น ค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
เอ่อแล้วก็กิจกรรมที่ส่งเสริมและก็สนับสนุนของคนในในชุมชนในการร่วมมือกันก็คือการอนุรักษ์เรื่องของ เอ่อสิ่งแวดล้อมเรื่องของลุ่มแม่น้ำจันทร์
ค่ะลุ่มแม่น้ำจันทร์ซึ่ง
ค่ะเป็นยังไงคะก่อนหน้านี้
น้ำน้ำจันทร์ของเราเนี่ยเป็นสายน้ำสั้นๆเนาะเป็นสายน้ำสาขาของแม่น้ำโขง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ต้นน้ำจันทร์เนี่ยมาจากชายแดนพม่า
ค่ะ
ในตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะคะมาจากชายแดนพม่าจนถึงต้นระยะระยะทางระหว่างต้นน้ำถึงปลายน้ำเนี่ยค่ะก็ประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตร
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งทั้งหมดเนี้ย มันก็จะมีผ่านหมู่บ้านต่างๆที่เป็นชาวเขาที่อยู่ข้างบน
ค่ะ
แล้วมาถึงคนข้างล่างที่เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำที่ราบลุ่มที่ใช้น้ำแม่จันนะคะในการเพาะปลูกซึ่งแม่แม่จันเนี่ยถือว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของจังหวัดเชียงรายเพราะเป็นพื้นที่ใหญ่แล้วก็แม่น้ำจันนี่ก็เป็นแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงชาวอำเภอแม่จันแล้วก็
ค่ะ อืม อือฮึ
ไปจนถึงอำเภอเชียงแสน
อืมแล้วเคยเกิดปัญหาเรื่องของสภาพแวดล้อมอะไรไหมคะ
ค่ะ อ่าอ่าถ้ามันเป็นช่วงฤดูแล้งอะค่ะแม่น้ำจันก็จะแห้งแล้งลงใช่ไหมคะแล้วก็ทำให้เกิดการแย่งน้ำกัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยระบบเศรษฐกิจที่เป็นพืช
อืม
เชิงอาหารเนี่ย
ค่ะ
มีการผลิตเพิ่มมากขึ้นเพราะมีความต้องการสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำนาเมื่อก่อนในระบบการทำนาก็จะเป็นปีละครั้ง
อืม อืม
พอหมดฤดูทำนาก็จะเป็นปลูกถั่วเหลืองหรือปลูกพืชอื่นที่ใช้น้ำน้อย
อืม ค่ะ
แต่พอข้าวราคาสูงขึ้นเนี่ย ทุกคนชาวนาที่อยู่ลุ่มแม่น้ำจันก็จะปลูกข้าว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการแย่งน้ำกันเนี่ยก็จะมีปัญหาสูง
อือฮึ
เพราะฉะนั้นก็เลยมีทางเราเนี่ยก็เลยทำโครงการระหว่างอนุรักษ์ต้นน้ำไปถึงปลายน้ำเพราะต้นน้ำเนี่ยก็จะเป็นความเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
พวกเราที่เป็นกลุ่มชาวเขาที่อยู่ข้างบนดอยเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีหลายชนเผ่าใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะ มีการอนุรักษ์ ต้นน้ำที่เป็นพืชป่าการจัดการป่าต้นน้ำการจัดการป่าชุมชนของตัวเอง
อืม ค่ะ
ให้เกิดสภาพแวดล้อมที่ดีนะคะแล้วก็ประกอบกับว่า
อืม
เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเป็นต้นมามั้ง
ค่ะ
ที่มีโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติของในหลวง
อืม
ทางเราคือตัวเองเนี่ยทำงานอยู่มูลนิธิพัฒนาชุมชนในเขตภูเขานะคะก็
ค่ะ
มีการนำชาวบ้านเนี่ยค่ะพาการปลูกป่าซึ่งได้รับทุนสนับสนุนจากแบงก์ชาติปตท.
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ องค์กร เอกองค์กรนาที่มีให้ความร่วมมือเช่นองค์กรแพลนอะไรอย่างเงี้ยแพลนอินเตอร์มีแนวร่วมที่ให้ทุนสนับสนุนชุมชนในการปลูกป่า
แนวร่วม อือฮึ ค่ะ
ประมาณ ห้าพัน ไร่
ค่ะ
ในต้นน้ำแม่จัน
อืม
ซึ่งป่าของเราเนี่ยไม่ได้ปลูกในเชิงที่เป็นป่าเข้าแถว
ค่ะ
ปลูก ในสภาพป่าที่เป็นเชิงองค์รวมค่ะคือมีพืชหลากหลายชนิดแล้วก็
อือฮึ
ทำตามแนวระดับ
อืม
แล้วก็ไม่ ไม่แบ่งแยกว่าจะปลูกอันไหนก่อนอันไหนหลัง
ค่ะ
เป็นพืชที่สามารถอยู่ร่วมกับชุมชนได้ชุมชนใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็ระหว่างร่องน้ำต่างๆเนี่ยเราก็ทำเรื่องกล้วยเพื่อดึงความชุ่มชื้นของน้ำชุ่มชื้นของดินให้เพิ่มขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ มีอุปสรรคปัญหาอะไรในการที่จะเราเข้าไปบริหารจัดการเรื่องของทรัพยากรการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมปัญหาที่เจอคือเรื่องอะไรคะ
ในปัจจุบันใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือ การความเข้าใจแล้วก็การบุกรุกของพืชที่เป็นพืชเชิงเดี่ยวที่เป็นเชิงเศรษฐกิจนะคะเพราะว่าเรา
อืม ค่ะ
คิดถึงว่าปัจจัยที่ทุกคนดำเนินชีวิตก็คือเรื่องเงินทุกคนก็คิดถึงเงินเป็นหลักใช่ไหมคะแต่เราไม่ได้มองว่าเงินนั้นอ่ะมันได้มาจากการทำร้ายคนอื่นหรือเปล่าทำร้ายคนอื่นหมายถึงว่าทำร้ายสิ่งแวดล้อมมีผลกระทบต่อไปหรือเปล่า
อืม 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 มันจะมีผลกระทบต่อไป
จะฝากดวงใจ ไว้ในพื้นผ้า ถักทอขึ้นมาด้วยความห่วงใย
คุณแม่อีกท่านหนึ่งก็คือคุณแม่ที่ได้รับรางวัลคุณแม่สู้ชีวิตประเภทลูกปกตินะคะก็คือคุณแม่เรนูอินทองค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณแม่นั้นอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์คือที่ผ่านมาเนี่ยมีความยากลำบากมากในการเลี้ยงดูลูกยากลำบากยังไงคะ
ค่ะ ก็ตั้งแต่สามี หายจากไปก็เราต้องรับผิดชอบหมดเลย
หายไปไหนคะ
เขาแบกเราไปทำงานที่ซาอุอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เขาก็ไม่กลับมาเลย
ติดต่อก็ไม่ได้
ติดต่อก็ไม่ได้เขาไม่ติดต่อกลับมาเลย
ค่ะ
เลยภาระของเราก็คือว่าเราต้องเลี้ยงลูกถึงสามคน
ค่ะ
แล้วก็พ่อ
ค่ะ
แม่พี่สาวที่เป็นโรคชัก
อือฮึ อือฮึ
ค่ะเลี้ยงด้วยกันทั้งหมดหกคน
หกชีวิตที่เราจะต้องดูแล
หกชีวิตเจ็ด ใช่ค่ะ
จากตอนแรกที่สามีไปทำงานซาอุตอนนั้นเรามีความหวัง
มีความหวังค่ะว่ากลับมาเราจะมาสร้างฐานะเราก็จะมาทำเปิดกิจการ ให้ให้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
เพราะร้านเราขายก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
ค่ะ
เรารู้ตอนไหนคะว่านานแค่ไหนคะที่เรารู้ว่าสามีเราเนี่ยไม่กลับมาละ
เขาส่งจดหมายมาว่าเขาอะ จะกลับมาแต่เขาก็ไม่กลับมาอย่างที่เขาพูด
ค่ะ
นี่เราก็เริ่มลังเลใจแล้วว่ามันต้องมีอะไรอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเสร็จแล้วอยู่ๆมาก็มีเพื่อนมาบอกว่า
ค่ะ
ไม่ต้องไปคิดถึงเขาแล้วนะเขา
ค่ะ
เขาไปแล้วว่างี้
ไปแล้ว
แล้วก็ถามว่าเขาไปไหนเขาไปตายหรือว่าเขาไปอะไร
ค่ะ
ผลที่สุดก็ เพื่อนเขาก็บอกว่าเขา เขาไปมีภรรยาใหม่
ค่ะ
แล้วเราไม่ได้ติดต่อกันเลย เราบอกว่าเราต้องเปลี่ยนอาชีพ
อืม
ต้องเปลี่ยนอาชีพ
ค่ะ ค่ะ
เราก็หัดทำแล้วช่องทำอย่างนู้น
อือฮึ
ทำขนมขาย
ค่ะ
ค่ะ ทำขนมขายพอได้แล้วก็เราก็
อืม
ขายตามตลาดค่ะ
ค่ะรายได้ในแต่ละวันนี่มันเพียงพอไหมคะกับการเลี้ยงดู
มันแทบจะไม่เพียงพอเลยค่ะ
หกชีวิต
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเรามีคนที่คอยอุปถัมภ์เรา
ค่ะ
หมายถึงว่าเขาก็เป็นร้านค้าเหมือนเหมือนเราอย่างนี้แหละ
ค่ะ
เพราะนั้นเราไม่มีตังค์เลยแล้วก็จะไปซื้อข้าวไก่อะ
อืม
ไก่ถอดเสื้อ
ค่ะ
เอามาทำกับข้าวให้ลูกกิน
อืม
นี่ก็ แต่เขาก็ไม่เอาตังค์นะ
ค่ะ
เขาก็ไม่เอาตังค์เรา แล้วต่อมา
เขาก็ช่วยเหลือเราอยู่ค่ะ
เขาช่วยเหลือเราอยู่ ต่อหลังจากนั้นไปเราผ่านมาร้านเขาจะเรียกให้ตลอด
ค่ะ
ค่ะ
เพราะเขารู้ว่าเราลำบากยังไง
รู้ว่าเราลำบากเยอะ
อือฮึ จนกระทั่งเลี้ยงดูจนทั้งลูกๆทุกคนตอนนี้ก็คือ
ค่ะ ก็
ได้เรียนหนังสือ
ค่ะ
ค่ะมีงานทำ
ตอนที่ ค่ะตอนที่เขาไปเรียนหนังสือน่ะ เราก็ให้เขาว่ามันโดยที่เราไม่มีเงินนะเราให้เขาขึ้นรถ
อืม
ที่ไปซื้อผักนครสวรรค์น่ะเขามาขายให้ขึ้นรถนั้นไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอตอนบ่ายสองเราก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับลูก
อือฮึ
ทั้งสามคนที่ที่ในเมืองเลยค่ะ
ค่ะ ลูกๆตั้งคำถามอะไรไหมคะว่าพ่อหายไปไหนแล้วอธิบายลูกยังไง
ก็ ก็ได้จะบอกว่าเขาไม่กลับมาแล้วนะ
อืม
เราก็ได้จะบอกว่าลูกว่าเขาไม่กลับมาแล้วนะ
ค่ะ
ตอนหลังจากนั้นอีกสิบปีผ่านมา เขาก็อยากจะเห็นลูก
ค่ะ
เขาก็ขอพบลูก
ค่ะ
นั้นเราก็ช็อกเหมือนกันว่า สิบปีแล้วนะที่
ที่เราไม่เจอกัน
ที่ไม่เจอกันเนี่ย
อืม
เขาก็อยากจะเจอลูก
ค่ะ
เราก็ก็ให้เขามาให้เขามาดูลูกเขา
ค่ะ
แต่ลูกเขาก็โกรธเขามากนะ
ค่ะ
แต่เราก็จะบอกกับลูกว่า อย่าไปโกรธเขา
อือฮึ
อย่าไปเคืองเขาถ้าไม่มีวันนั้นก็ไม่มีวันนี้นะลูก
ค่ะ
พ่อก็คือพ่อ
อืม
เขาก็บอกเขาจะขอกลับมาคืนดีกับเรา
ค่ะ
เราก็บอกว่าเราทำใจได้แล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องมาแล้วขอให้เธอรับหน้าที่ความเป็นพ่อของเธอไปตลอดกันแล้วกัน
อือฮึ อือฮึค่ะ
เหงื่อท่วมตัวท่วมหัวโทรมกาย เหงื่อที่รินไหล คือแรงงานที่ทนทำกิน ส่งเจ้าเข้าเรียนให้ภาคเพียรให้ทุกทุกสิ่ง ถึงตัวจะกิน ไม่ค่อยอิ่มก็ขอให้ลูกสบาย
ไม่มีความรักใดยิ่งใหญ่เท่ากับความรักของแม่ ในวันที่แม่ยังมีลมหายใจอยู่ ลูกๆทุกคนควรตอบแทนพระคุณของแม่ ด้วยกายวาจาและใจที่อบอุ่น เพียงเท่านี้แม่ก็สุขใจแล้วค่ะ รายการคนต้นแบบหมดเวลาลงแล้วนะคะ ดิฉันพัชชานิรันโกและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อันพระคุณแม่นับขนา เกินกว่า อยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหา นาที พระคุณแม่นี้ มากเสียยิ่งกว่า ยามแม่ อุ้มท้องแสนทรมานเมื่อลูกเกิดมา แม่นั้นยินดี